สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องสังวาลพารวยครับผม วันนี้จะเอาคลิปของคุณป้าใจดีแล้วก็เลขเด่นมาลงให้เป็นคลิปแรกคลิปที่สองครับผม คลิปแรก เป็นการดูสูตรครับผมคำนวณสูตรว่าสูตรไหนเข้าหน้าตามสูตรไหนหลุดปล่อยครับผม ตามต่อครับผม ครับ ก่อนไปดูสูตรครับผมคำเตือนไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมมาพี่น้องครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม สูตรของคุณป้าใจดีจัดไปก่อนครับผมวันนี้ FC คุณป้า ใจดีครับผม โอ้ตัวหนังสือก็จังงามเนาะครับเนาะอ่ะโมเมนยัง ขอให้เขาบนเขาล่างครับ บนล่าง บน บวกล่างครับผม วันที่1กพ68ครับผมเนาะพี่น้อง บนล่างครับผม สูตรนี้ เลขออก7 7 7 8 9 9อ้าวได้ตัวเก่าครับได้ตัวเก่าพี่น้องได้ตัวเดิมเลยครับ เหมือนกันเลยตำแหน่งเดียวกันเลยครับ จับยังไงดีครับพี่น้อง <laughs> FC เดี๋ยวผมหาเลขเด่นมาให้ครับ จับให้ก่อนเลยครับผมเนาะ เอางวดใหม่ครับ บนล่างนะครับเนาะ เลขเด่นผมครับงวดนี้ ชนกันหลายศูนย์มากเลย 30 36 37 39ครับผม สี่คู่ เดี๋ยวจะมา 32อีกไหมครับ เอากันไว้ครับผม จับให้หมดเลย ไหนๆก็จับแล้วครับ เอาเด่นครับ 32กันไว้ครับผม วันนี้ผมฟันเลยนะครับพี่น้อง ผมฟันที่ 3ล่างครับผม เด่นล่างครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเด่นบนให้ครับ วันนี้เอาเด่นล่างไปก่อนครับผม แคปหน้าจอครับผม FC ครับ ฝากทางช่องด้วยครับผม ฝากช่องสังวาลพารวยด้วยเด้อพี่น้องครับผม FC สุผู้สุคน พี่ป้าน้าอาครับผม พ่อแม่พี่ป้าน้าอาครับผม ฝากด้วย ฝากด้วยเด้อครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ